สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน กินบักม่วงได้ครับบักม่วงกะล่อน เปรี้ยว ส้ม แจ่วใส่ข้าวคั่ว ต้นหอมหัวหอม โอ้ยเข้ากันคักพี่น้องน้ำปลาร้าเด้อโอ้ แซ่บๆ โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้อง ส้มคักแค่นี้เนาะ ท้องร่วง